สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ พามาเก็บเห็ดอีกแล้วจ้า มาเบิ่งเห็ดดำอีกค่ะป้านี่มันสิมีบ่เนาะค่ะเนาะไปเอาไปเก็บนำกันจ้ะ โอ้ย มีดค่อยก็เข้ากระตาอัน เข้าซอกกระตา อันนี้ ค่ะอันนี้สีเน่าด้วยนั่นทางบ้านต่อ นั่นเราตั้งยุ่งสิล่ะมันก็เลยคนบ่เห็น ไปบ่ หุย เท่าแล้วเอาไว้นี่แหละ
เห็นแล้ว ผมก็ไปได้มอง มาเบิ่งดีๆก็เลยสิบ่เห็นดอกเนาะ
เอาว่าสิถ่ายรูปเอาผัดไปไว้ให้นางแบบก็เลยโอ้ย
ไม่เหยียบแล้วนี่นะคะ ไปที่ใจแม่ค่ะ
ขึ้นตุปุติปิ
อืม
น้อยอยู่ฟินเอ้ย
ต้องหันเครื่องบินต้องหันเครื่องบิน
สิลงติ
ที่ต้องจับ
อู้ ขาไม่ฟินเอ้ย
แต่ว่าคาดว่าเป็นเครื่องบินกองทัพละมึงแล้ว ที่มีหม่องลงของกองทัพที่หนีปะจ๊ะ
ค่อยก็ได้
อุ้ยออกจังซี่ก็เป็นที่ ดอกดำแห้งดอกอะไรไม่เหรอ
ดอกดำๆ ดอกสีเดียวกับใบไม้
เออ เก็บยากค่ะ
โอ้ย โอ้ย หมุ่นหญ้าอยู่พี่น้องค่ะ ว่าถ่ายมันใหญ่ว่าซะจังสิมาหมุนต่อน้อยแฮงก็เลี้ยงเห็ดพี่น้องค่ะอาฟ้าไปพ่อใต้พรมหอมมันแจตาหมุนแต่ว่ามันน้อยแฮงขึ้นมาได้ไหมค่ะจะเฝ้าย่าง <laughs> อันเมียขายาวดีว่ะน้ำทาง ทางรถนี่
เอาเอาข้างหน้านี่คือเอามาหน้านะ
เอาก็ยังว่ามันนั่งเตาะลงนี่มาเก็บซอยกันหัดปะนังมานัง
เมื่อยแล้วเด้
อึบอีฟิน
นั่นมาอีกแล้วอีตกตอน
คุณนะ
เอามาแท่งถือมองเถอะล่ะ
กำลังงามงาม
นี่ก็แบบโอ้ยอีหลีตัวนั้นเละเลยนั่นนี่
โอ้ยจักว่าหยังเนาะ
เอากระเบื้องเถอะล่ะมันถือกว่าอะไรนะ
นั่งถึกต่อขอบคุณค่ะต่อติ
พอดีพอดี อืมพอดีมากเลยอะไรวะ
ขอบคุณค่ะต่อ
จึกโหลด มันก็งามอยู่
กำลังงาม
มื้อไปอีกซอยหนึ่งเนาะแล้วก็ย่างไปอีกฝั่งหนึ่งสิเนาะ
เออ
แต่บ่มีก็ค่อยกลับมาเอาขี้เจ้าขี้ของเนาะ
อุ้ยเฮาว่าอั่นเทิงภูนั่นก็สิมีหอมที่เฮาว่ามื้อน
อืมเพราะว่าอันเออหยังล่ะโต๊ะมื้อนั้นเห็นอยู่แต่มันบ่ทันได้ใหญ่เนาะเพราะว่ามื้ออื่นค่อยไปมื้อนั้นยังใกล้ตายละอันแบกเห็ดนี่ล่ะโคตรเมื่อยเลยวะ
กระตากับพ่อแฮงล่ะเห็นว่าปีไก่นี่
อืม
โอ้ย
โอ้ยฟินเอ้ย
ลูกก็เลยเนาะ
นี่มันมึงเนาะดอกดำๆนี่เขาคือมักแท้
ดำดำเห็ดหนังไก่จ้ะ
ตะเบื่อผลนะไอ้พวกจักนี่น้องเก็บกินนี่
เอียง
เฮ็ดนี่หลังตะเบื่อหัวหุ่น
โอ้คู่แฝดเพิ่นน่ะเทียนเป็นวุ่น
มาทายให้เบิ่งได้ค่ะว่านี่คือคู่แฝด
โอ้ย ขาเด้ เออ ไง ดอกใหญ่ขางามแท้ หมุนเอา เดี๋ยว
เลย
อันนี้เป็นคู่แฝดเด้อค่ะเด้อ คู่แฝดเห็ดดำ
ขี่มันขึ้นรถ
หัวสิเป็น
วุ่น
หัวสิเป็นวุ่นๆเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิเอาตัวนี้ให้เบิ่ง เบิ่ง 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 จุ่มนี้ โอ้ โทรศัพท์ข่อยบ่ไปนำ
สังเกตเลยเห็ดกินกับเห็ดอันนี้ต่างกันแห้ง
ต่างกันแห้งคนว่า เดี๋ยวสิเอาเห็ด เดี๋ยวจะเอาเห็ด ดอกน้อยๆใช่
ดูเลยน้อยใส่
<laughs> มันมีแต่ดอกใหญ่ๆนะทั้งเทิง มันเลยหาดอกน้อยสิเอาไปเปรียบเทียบบ่เห็น เออ ให้เบิ่งดอกจังซี่ก็ได้ดอกเออมา
นี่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 
อีฟินเดี๋ยว <laughs>
ไหนครับ
นี่เบิ่งค่ะ
เนี่ย
ตัวที่เฮากินได้มันสิเป็นหลุมตรงกลางเด้อค่ะเด้อ แล้วก็เป็นดอกแบบ
ไต่ขามันจะต่อกันลงมาเห็นปะ
แบนๆค่ะ นั่น
ตรงนั้นมันจะต่อกันลงมาเลยเขาเอาอย่างนี่นี่นี่
อันนั้นท้องมัน
นี่คีบดอกมันนี่มันต่อกันลงมาสิเห็นไหมอีกตัวหนึ่งมันจะมาต่อกันอ่ะ
อัน ตัวนี้มันสิเป็นกีบเนาะ มันสิเป็นกีบ
แล้วก็ต่อ
แต่ว่าตัวนี้
ลงมา
มันสิเป็นต่อกันลงมาเลยค่ะ
แต่อันนี้มันเป็นกีบบ่เป็นหยังมันเป็น
โอ้ย มันบ่เป็นกีบ มันเป็นกดตอดแกดแตดคือบักโหดจามเป่านี่ โอ้ย
วุ่นวุ่น
ไปหานี่เฮาย่างต่อ
บ่ถูก
มีคู่แฝดนะคะ ต้องระวังเวลาเก็บ บางทีมันสิเกิดขึ้นนำกัน ขาไหม อย่างก็ เหลียวเบิดไปถึงฟ้า
ว้าเมื่อย
<laughs> กระตาเห็ดใหญ่
หัวเมื่อย
ผมก็ฮู้ว่าเมื่อยว่าติ
ตอนนั้น
เห็ดเต็มตาแล้วฮู้ว่าเมื่อยละ
มาเฟน
ขนยาวๆลากไม้ไปเฮ็ดฟืนลูก ถามอีฟินย่างดีมีบ่ฟินพะนะย่าง เลยสิเหยียบ <laughs> เฮ็ดโลดปะติ มันนั่งเบาโตเด้มันเมื่อยมันนั่งเบาโตมันได้ยาง มีกันสั้นพี่น้องสิหัวเสียบฟินเอ้ย ดอกน้อยก็จงไปแต่เก็บมือลุ้นค่ะ จำนี่ พออูดีๆนี่ ผู้เฒ่าเนาะ อูใส่ ผักอีตูบ้านนี่ หอมหอม อูดีๆพระเสียวมากินหมอความซ้ำบ้านนั่นแต่ ดอกดำๆขาเหลืองๆ ซุมนั้นน้อยอยู่ คอยย้อนเอา ย้อนเอาแต่ดอกใหญ่ๆ เห็ดผึ้งแม่มด โอ้ย พอดี พอดีเลย นั่งลงอะ ใบสน เป็นเส้นเป็นสายจ้ะ นี่ ทางดอกน้อยพี่น้องค่ะ ดอกน้อย เรียกเอา ฝนมาแล้วพี่น้องค่ะ สิพากลับมาเด้อจ้า ฝนมาแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ ถึงเห็นเห็ด ถึงสิแล่นหนีฝน คันบ่ได้ปิดคลิปก็คือจบเด้อค่ะเด้อ สิได้แล่นป่ากันพุ้นน่ะ มันบ่แม่นอย่างนี้ มีแต่อันเดียวค่ะ แดงใจวายอยู่ แดงใจวาย ถูกใจบ่หัวหล่อนอยู่